ช่วย ช่วยเหลือก็คืออได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ iTV นะคะว่าตัวเขาเนี่ยรับทราบแล้วก็รู้ดีเลยว่า iTV เนี่ยหยุดดำเนินการไปนานแล้ว แล้วไม่เคยมีในเรื่องของ iTV อีกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออยากให้ ทางศาลหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยที่จะเอาผิดกับคุณทิมพิธาเนี่ยได้รับทราบเลยนะคะว่าตัวเขาเนี่ยรู้ดี เขาสามารถที่จะไปเป็นพยานให้กับทาง คุณทิมพิธาได้ นะคะว่า iTV เนี่ยหยุดดำเนินการไปนานมากแล้วนะคะอันนี้ก็เขาเรียกว่าออกมาช่วยต้านดีกว่าเพราะว่าทางคุณจตุรงค์เนี่ยเขาบอกเลยว่าหยุดเอาสื่อ ที่ เขารักนะคะแล้วก็ทำงานมาด้วยอย่างยาวนานมากเนี่ยเอามาเป็นแพะการเมืองก็คือโยนบาปไปให้ว่าสื่อ iTV เนี่ยไปตัดสิทธิ์อนาคตทางด้านการเมืองของคุณทิมพิธา เรามาดูที่คุณจตุรงค์สุขเอียดกันก่อนก็แล้วกันนะคะสักครู่ค่ะ อ่าเขาบอกว่า เดี๋ยวมีย้อนกลับไปนะเพราะว่าคุณจตุรงค์เนี่ยโพสต์เยอะมากนะสักครู่ค่ะ อืม ก่อนหน้านี้มีรายงานไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่ได้อ่านซ้ำเนาะแต่คร่าวๆก็คืออย่างที่บอกเลยว่าทางคุณจตุรงค์เนี่ยเขาได้บอกเลยว่าสิบหกปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีใครได้เคยเห็นสื่อจากช่อง iTV เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือยอมรับเลยว่าไม่มีแน่นอนแล้วเรื่องราวของการฟ้องร้องของคุณจตุรงค์เนี่ยกับทางคดีพวกนี้ก็ยังคาราคาซังกันอยู่เลยนะคะก็เขาได้บอกว่าอย่าเอาสื่อที่ผมรัก เอาไป เอ่อไปเป็นแพ้การเมืองนะคะอย่าไปสร้างตราบาปนะคะให้กับสื่อของผมนะคะถ้าท่านใดต้องการไต่สวนผมก็พร้อมที่จะไปนะคะก็คือยินดีที่จะไปเป็นพยานให้ต่อมานะคะคุณจตุรงค์บอกว่า ถ้าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ iTV เนี่ยไม่ถูกทางสปน.ยึดความถี่คืนพวกผมก็คงจะไม่ตกงานกันหรอกครับตอนนั้นเนี่ยคงไม่ต้องวิ่งหาที่ใหม่ในการทำข่าวกันรัฐบาลในปีนั้นเนี่ยคิดว่าจะปิด iTV ได้หมดก็จะหมดปัญหาไปแล้วแต่กลับเป็นเป็นอย่างนั้นไม่นะคะก็คือค่าหนึ่งเกิดร้อยเขาบอกว่าถึงวันนี้เนี่ยไปช่องไหนก็ยังมีนักข่าวของ iTV รุ่นเก่าไปทำงานอยู่เลยแม้กระทั่งสื่อใหม่ๆก็คือฆ่าไม่ตายกะว่าจะปิด iTV แล้วจะสูญสลายหายไปแต่ไม่ใช่นะคะก็คือ นักข่าวของ iTV ก็ไปเติบโตที่อื่นด้วย เขาบอกว่าผมในฐานะของประธานสหภาพก็ยังเป็นยังเป็นพยานศาลในคดีของสปน.ที่มีการสั่งยุติการออกอากาศของ iTV อยู่เลยแล้วก็เป็นตัวแทนเจรจาเพื่อคุ้มครองสถานะ ของพนักงานจากคำสั่งสปน.แล้วก็ผู้ถือหุ้นด้วย กาลเวลาผ่านมาแล้วถึง สิบหก ปี วันนี้มีคนปลุก iTV ขึ้นมาเล่นการเมืองใหม่ ไม่ว่ามันจะได้ผลอย่างไรหรือไม่ ก็เท่ากับการปลุก iTV ที่ได้ถูกน็อกเย็นไปแล้ว ให้เริ่มขึ้นมาขยับตัวอีกครั้งหนึ่ง คุณจตุรงค์บอกว่า iTV ยังไม่ตายนะครับ ยังสู้คดีอยู่กับทางสปน.มาตลอดระยะเวลา สิบห้า ปี ใครอยากรู้มาถามผมได้ แล้วก็ชนะในอนุญาโตตุลาการและศาลปกครองกลางมาแล้ว จึงเหลืออีกแค่ยกสุดท้ายที่ศาลปกครองสูงสุด คาดว่าเร็วๆนี้จะรู้ผลว่า iTV นั้นจะมีสิทธิ์ในการฟื้นคืนชีพ กลับมาเป็นสื่ออีกครั้งหนึ่งหรือไม่ ตอนนั้นจึงต้องมาลุ้นกันว่า iTV จะถือกำเนิดใหม่ หน้าตาเป็นอย่างไรในโลกของการสื่อสาร ที่ปัจจุบันนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็คือหยุดการทำงานมาถึง สิบหก ปีนะ แล้วปัจจุบันนี้คุณจตุรงค์สุขเอียดได้ผันไปเป็นชาวสวนเรียบร้อยแล้วนะ แต่ก็เหมือนกับว่าก็ยังยังน่าจะเหมือนกับเขาเรียกว่ารับงานอยู่อะเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะรับงานเนี่ยก็คืออาจจะต้องบอกล่วงหน้า เพราะเขาตอนนี้เขาได้ผันตัวไปเป็นชาวสวนเต็มตัวเลย แล้วก็รู้สึกว่าจะมีร้านกาแฟส่วนตัวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่า iTV เนี่ยชัยชนะมีได้ชัยชนะนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้กลับมาเนี่ย มี่ก็คิดว่าคุณจตุรงค์ก็อาจจะกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของฟันเฟืองของ iTV ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะปัดฝุ่นได้หรือเปล่านะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าก็ล้างมานานถึง สิบห้าสิบหก ปีอะคุณคิดดูแล้วกันนะคะ แล้วก็ อ่า คุณ อ่า ตอนนี้นะคะ ตอนนี้คุณจตุรงค์ก็มีอายุถึงสักประมาณ ห้าสิบสาม ปี ถ้าเกิดว่าใครเคยดู iTV เนี่ยก็จะจำภาพของคุณจตุรงค์ได้นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่คนต่อไปนะคะ สักครู่ค่ะ เดี๋ยวนะ เราไปดูที่คุณ เดี๋ยวนะมีหาก่อน เอ๊ะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวมีหาก่อนนะคะ เพราะมีจะหาคุณ คุณตะนารากรก็เป็นหนึ่งในผู้ประกาศข่าวของ iTV เหมือนกันนะ เขาบอกว่าใครที่ขุดซาก iTV เนี่ยออกมาเล่นการเมืองวันนี้ให้รู้เอาไว้เลยนะว่าคุณกำลังเหยียบย่ำหัวใจที่เจ็บปวดของพวกเราอีกครั้งหนึ่ง เย็นวันนั้นที่กระดาษแผ่นหนึ่งได้ไหลออกมาจากเครื่องรับแฟกซ์ ตะได้จำได้เลยว่ากำลังจะเดินขึ้นไปบันไดห้องแต่งตัวเพื่อเตรียมอ่านข่าวตามปกติ แต่พอเห็นกระดาษแฟกซ์ก็เอื้อมมือไปหยิบ คิดว่าจะได้เอาไปให้บก.ที่ห้องข่าว ใครจะคิดว่าอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ในสมัยนั้นจะเซ็นคำสั่งในการสั่งปิดสถานีโทรทัศน์ แล้วก็ส่งคำสั่งมาทางแฟกซ์ด้วย ในคำสั่งนั้นระบุเอาไว้ว่าต้องปิดสถานีภายในเวลาเที่ยงคืน พวกเราทุกคนรับรู้คำสั่งนั้นพร้อมกัน ในเวลาที่เร่งรีบกับการเตรียมออกอากาศข่าวค่ำ แน่นอนเลยว่าพวกเราไม่ได้ละทิ้งหน้าที่ ทุกคนตั้งใจในการทำงานของตัวเองอย่างดีที่สุด อาจจะดีกว่าในคืนที่ผ่านมาด้วยซ้ำ เพราะรู้ดีว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของพวกเรากับงานที่เรารัก และทีวีเสรีที่เป็นดั่งชีวิตของคนข่าว iTV ทุกคน ตะเริ่มต้นการอ่านข่าวคืนนั้นด้วยการทักทายผู้ชมแบบปกติ อ่านข่าวตามลำดับรันดาวจนกระทั่งถึงเบรกสุดท้าย ตะก็ได้เริ่มที่จะบอกผู้ชมว่า นี่คือคืนสุดท้ายของ ที ไอ ที วี เพราะว่าในตอนนั้น iTV ได้ถูกสั่งเปลี่ยนชื่อเป็น ที ไอ ที วี พวกเราทุกคนเนี่ยเก็บของหมดแล้ว พอถึงเวลาเที่ยงคืน พวกเราก็จะต้องออกจากสถานีแห่งนี้ตามคำสั่ง เราไม่รู้ว่าเราจะได้กลับมาอีกไหม ดิฉันขอเป็นตัวแทนเพื่อนๆทุกคนกล่าวคำว่าลาก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องสะเทือนใจของทางคุณตะนารากรเป็นอย่างยิ่งเลยนะ บางคนบอกว่าจำได้ดีเลย เฝ้าหน้าจอที่ดับสนิทโกรธแค้นแทนเจ้าหน้าที่ทุกคนในสถานีแห่งนี้ ผลิตนักข่าวคุณภาพ ที่ทุกวันนี้หลายท่านเนี่ยยังคงทำงานข่าวอยู่ในหลายๆช่องผลิตข่าวคุณภาพ เที่ยงตรงทันเหตุการณ์เรียกว่ามี iTV แล้วไม่เคยไปติดตามข่าวช่องอื่นเลยนะคะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็มาไว้อะไรนะคะถึงความเศร้าสะเทือนใจในวันนั้นนะคะที่คนที่เป็นชาว iTV เนี่ยก็สะเทือนใจ เห็นไหมคะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ก็ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นเครื่องมือทางด้านการเมือง เพื่อที่จะเอาไปฟาดฟันประหัตประหารคุณทิมพิธานะคะ อันนี้คือสิ่งที่คนที่เป็นพนักงาน iTV เนี่ยก็คงจะทนไม่ได้นะคะ ว่างั้นเถอะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกประเด็นหนึ่งนะคะ สักครู่ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่จะนำ iTV เนี่ยแหละมาจัดการคุณทิมพิธานะคะ เราก็ไปดูที่มิตรสหายท่านหนึ่งนะคะ เขาก็ได้พูดนะคะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ มีย้อนกลับไปก่อน อ่า มาดูกันนะคะ ก็บอกว่า iTV นะคะ รายได้ทั้งหมดเนี่ยมันมาจากดอกเบี้ย เอาอะไรมาเรียกว่ายังทำธุรกิจสื่ออยู่ ฐานเศรษฐกิจนะคะ อุตส่าห์ไปหาบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้น iTV มาได้ เดาว่าเรืองไกรเนี่ยน่าจะส่งให้ แต่ดันไม่ไปไล่เปิดดูในงบการเงินฉบับเต็ม ถ้าเปิดดูเนี่ยก็จะเห็นหลักฐานเลยว่ารายได้ของ iTV นั้นปีละ ยี่สิบ กว่าล้านบาทนั้นมันมาจากผลตอบแทนจากเงินลงทุนและดอกเบี้ย โดยทั้งหมดนั้นเนี่ยมันมาจากเงินลงทุนในตราสารหนี้ ไม่มีรายได้จากการดำเนินงานเลยสักบาท และเป็นอย่างนี้มาเป็น สิบ ปีแล้ว แถมสินทรัพย์ของบริษัทหลักๆ ก็มีเพียงแค่เงินลงทุนในตราสารหนี้ หนึ่งพันสองร้อย ล้านกว่าบาท แทบจะไม่มีทรัพย์สินในการประกอบธุรกิจเลย โดยมีอุปกรณ์แค่หมื่นกว่าบาท หน่วยคือบาทนะ ไม่ใช่ล้านบาท เรียกได้ว่าอีกนิดเดียว iTV ก็แทบจะเป็น เอ่อ เหมือนคล้ายๆแบบ เหมือนเป็น เป็น เป็นบริษัทที่มีแต่กระดาษอ่ะ ก็คือไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ ไม่ ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยนะ เหมือนคล้ายๆเป็นเสือกระดาษอ่ะ มีกระดาษอย่างเดียวที่แสดงว่าเป็นบริษัทนะคะ แล้วก็บอกว่าถ้าไปดูถึงงบการเงินในเว็บของกลต.ก็จะมีให้ดูย้อนหลังได้ สิบ ปี ก็จะเห็นว่า iTV นั้นมันไม่ได้มีรายได้จากการดำเนินการเลย มีเพียงแค่รายได้ที่เป็นผลตอบแทนจากเงินลงทุนและก็ดอกเบี้ยมาโดยตลอด ตั้งแต่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้ว สอดคล้องกันในหมายเหตุประกอบงบการเงินของ iTV ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีการระบุว่าบริษัทนั้นเคยในในเครื่องหมายคำพูดนะคะ เคยดำเนินธุรกิจสถานีโทรทัศน์ แต่ว่าได้หยุดดำเนินการกิจการไปตั้งแต่โดนเพิกถอนสัญญาอนุญาตในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ เช่นเดียวกันกับบริษัทย่อยที่ทำธุรกิจให้เช่าป้ายโฆษณาอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็จัดกิจกรรมทางการตลาด ก็ได้หยุดดำเนินการทางด้านธุรกิจไปเรียบร้อยแล้ว แล้วอะไรคือการทำธุรกิจสื่อ ก็คือถามศาลไงหรือว่าถามเรืองไกรนะคะว่าอะไรคือการทำธุรกิจ ทั้งที่ว่าหลักฐานมันก็เห็นชัดอยู่ แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำตอบของผู้บริหาร iTV เขาไม่ได้ตอบว่าบริษัทนี้ยังทำธุรกิจสื่อแบบที่ฐานเศรษฐกิจเนี่ยพาดหัวข่าว แต่แค่บอกว่าบริษัทนั้นยังคงดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทก็คือ เป็นไปตามที่หลักฐานได้แสดงนะคะนี้เราก็นำมาแสดงให้เห็นนะถึงตัวเลขอะไรทั้งหลายแหล่ซึ่งเป็นมิตรสหายท่านหนึ่งนะคะคุณสายสีมานะคะก็ไปค้นหาหลักฐานมาให้ดูนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาตามติดกันต่อไปนะคะว่าในการตัดสินของศาลเนี่ยเขาจะพิพากษาออกมาอย่างไรนะคะแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถแย้งหรือว่าพูดคุยโต้แย้ง อะไรกันได้หรือเปล่าไต่เขาเรียกอะไรนะไต่สวนอะไรแบบนี้นะคะเราก็เลยนำมารายงานให้ทุกคนได้ทราบนะคะก็ประมาณนี้เนาะก็จบในประเด็นของคุณ ทิมพิธานะคะกับเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นสื่อนะคะแล้วก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ